ม้าทรงล่วงละเมิดทางเพศเยาวชนชายนะครับ ผู้ปกครองร้องต้นอ้อมูลนิธิเป็นหนึ่ง หลังถูกม้าทรงศาลเจ้าชื่อดังในพื้นที่ล่วงละเมิดทางเพศเยาวชนชาย ผู้ช่วยต้นอ้อมูลนิธิเป็นหนึ่งประจำจังหวัดปัตตานี พาครอบครัวผู้เสียหาย สิบสาม คนเข้าแจ้งความที่สภ.เมืองปัตตานี หลังได้รับร้องเรียนจากแม่ของเยาวชนชายว่า ลูกชายตกเป็นเหยื่อถูกกระทำอนาจารและล่วงละเมิดทางเพศจากม้าทรงนะครับ ม้าทรงผู้ก่อเหตุอายุ ยี่สิบห้า ปีเป็นคนต่างถิ่น เข้ามาทำงานเป็นผู้ดูแลศาลเจ้าแห่งหนึ่งในจังหวัดปัตตานี มีพฤติกรรมแอบอ้างตัวเป็นม้าทรงนะครับ เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ และเข้าถึงกลุ่มเยาวชน โดยอาศัยช่องโอกาสช่วงที่มีการจัดงานประเพณี เช่น หามพระลุยไฟ เพราะช่วยดึงดูดผู้คนจำนวนมาก รวมถึงเยาวชนชายในพื้นที่ ด้วยบุคลิกที่ดูเป็นผู้ใหญ่ และมีบทบาทในพิธีกรรมทางศาสนา ทำให้กลุ่มเยาวชนเกิดความศรัทธาและไว้วางใจนะครับ ถ้าผู้ก่อเหตุถูกใจใครก็จะเข้าไปตีสนิทชักชวนให้มานั่งสมาธิฝึกจิต อ้างว่าเป็นการเสริมบารมี และฝึกความเข้มแข็งทางจิตใจ จากนั้นก็เริ่มโทรหาวิดีโอคอลขอดูของลับนะครับ บางคนถูกชวนไปเที่ยว มีการซื้อของขวัญสร้างความผูกพัน ก่อนจะใช้จังหวะอยู่ตามลำพังในบริเวณศาลเจ้ากระทำอนาจาร โดยเหตุนี้มีผู้เสียหายไม่ต่ำกว่า สามสิบ คนนะครับ เป็นเยาวชนชายอายุ สิบสองถึงสิบห้า ปี ตำรวจรวบรวมหลักฐานเพิ่มเติม เพื่อแจ้งข้อกล่าวหาล่วงละเมิดทางเพศเด็กนะครับ